จุงก้าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาองค์หญิงเข้านะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง เสี่ย เอ็ม Jo2 official ครับผม ตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่จังหวัดระยองครับผมอ่าอยู่ใกล้กับสถานที่จัดงานเมื่อนี้นะพี่น้องเนาะ อ่ามีเรื่องมาบอกพี่น้องฟังอีกแล้วครับก็มีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมแนะนำเขามาครับว่าไปเบิ่งคลิปนี้ครับ คลิปที่อ่ามี ตาคนหนึ่ง อ่าเพิ่นอ่าประกาศขายที่ไปสองปีแล้ว แต่ว่าขายบ่ได้ พ่อท่องคาถาองค์หญิงอ่าอธิษฐานเห็นอ่าถึงอีหลาเนาะ สองมือขายที่ใด อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าเป็นยังไงครับพี่น้อง
ตัวนั้นยุคเก้าศูนย์ไหม กางเกงยุคเก้าศูนย์ไหม
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคลิปจากช่องพอการใช้น้ำด้วยครับผม นี่แหละครับพี่น้องก็คือเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้น
สวัสดีครับ
หลายๆอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ
รถมาค่ะรถมา
คนรอบข้างเนาะ
ระวังรถตามแอลนะ
หรือว่าคนที่แบบ
รถโอ้ยรถ กัดใช่ตัวนี้
โอ้จากอีหล่า
แฟนมารับเหรอแฟนมารับเหรอพ่อ
ปาดแปดสาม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 
อันนี้ผมขอออกตัวไว้ก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
แฟนบอกกันใช้มารับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ปาดเนี่ย
ขายที่ได้
โอ้
เอาไม่ลูก สองปีประกาศขายสองปีว่าได้ขาย
โอ้ขนลุก
อืม
อธิษฐานสองมือคนมาซื้อเลย
ปาดอีหลีบ่พอ
อธิษฐานสองมือ
อยากหูอยากหูวันนี้ดี โอ้ยมันบ่หลายอ่ะชื่อเรียกว่าว่างันลุยกันเลยว่าได้หลายปานไหนที่หลัง
ปาด เออสุดยอดสุดยอด
มันบ่ได้หลายหรอก
ขายทีสองปีบ่ได้เอา
อ่ามาขอทำงานเลยค่ะ
ขอให้เฮงเฮงรวยๆใช้กล่องเจ้า
เอาไทยนะ
เอาหมอไหมหมอไหมพ่อหมอไหม
เปิดมันติดแจงตัวเอาตัวนี้อยู่ใส่ เดี๋ยวสอง
โอ้ยมันเยอะ
เสียงดังแน่นะครับพี่น้องครับ อยู่ข้างถนน
ของเจ้าผู้อยากเจ้าต้องเฮ็ดยังแจก
ต้องเอาไฟมาส่อง
บอของมุฮัมมันเหล็กสุดๆมา
เอ้
อืม
มันป้าดีแม่เราเอามาให้
แม่เรามาถ่าเรามาหาเราเราก็สิกลับมาสั่น
แม่ ถ่ายแมวแม่ถ่ายบอใช้กล่องเจ้าอยู่ใส่
นี่แหละครับพี่น้อง คือสิ่งมหัศจรรย์
ออยออยมาถ่ายสิออย
ที่แบบบ่น่าเชื่อเหลือเชื่อ
ออยไปยืนอยู่นั่นออยไม่ได้ถ่ายนั่นน่ะ
มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นกับ
พาแดกดาก โอ้ย
คนรอบข้างของหลานเนี่ยผมตอนนี้ผมมี
โอ้ยเรียบ
ตกใจเลย
บุคคลคนหนึ่ง
ตกใจเบิร์ด
ที่ผมอยากสอบถาม
เอาเอา
พี่น้อง <laughs> มาลุ้นกันว่าจะเป็นผู้ไหน อ้าวนี่ นี่ครับพ่อเชตาครับผม <laughs> พ่อเชตาผมอยากสอบถามว่าแบบ ตั้งแต่ พ่อเชตาผมจากที่หลามาโดนไป
ก็ พร้อมพี่น้องล่ะ
พ่อพี่น้องแล้วเนาะตั้งแต่แรกๆคนละ
อืม
อืมแล้วก็ช่วงนี้มื้อนี้เด้มื้อนี้ก็ตามมาดูแลไอ้หลาเนาะอยู่ระยอง ตอนนี้ก็ บ่มีฝน ผู้ใดพี่น้องผู้ใดแบบอยากมาเที่ยวงานเนาะ ก็มาได้ครับผมตอนนี้ก็ไปแล้วบ่มีฝนแล้ว อืม
สอดแจกกัน
สอดแจ้งแล้วเห็นข่าวว่าตีสามได้มื้อนี่ โอ้อิ่มๆเลย แล้วผมอยากสอบถามว่า มีเรื่อง สิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นกับโตเนี่ยมีเคยเจอกับโตเนี่ยบ่
มันหลายอยู่ครับ
อืมหลายเหตุการณ์เนาะ
หลาย
ยกมาจักหนึ่งไป อ่ะให้พี่น้องได้
อยู่ของยิงเนี่ย
อืม
ไปบังคับอะไรเนี่ย
ครับ
ฮอดยามนางสิเว้ามาเอง
เออบอกมาเองห้ามซอห้ามหยังอะต่อ
อืม
อืม ก็คือแบบ
จังเมื่อวานนี่สิล่ะบ่รอด
อืมครับ
เอาเอาเหตุการณ์ล่าสุดเลย
ครับ
เมื่อวานนี่เว้าซื่อๆเลยผมเบิ่งเรดาร์แล้ว
บ่รอดผมก็เบิ่ง
บ่รอด เพราะว่ามันสองหน่วยสามหน่วย
ครับ
ก็คือบ่ได้เล่นละไปเต็มที่ให้ฮอดสองทุ่มครึ่งเอา
อ่า ครับ
อันเนี้ย
ไอ้ฮะ สรุปแล้วฮอดตีสี่กัน
แต่ การเล่นจนแล้ว
เออ ครับ
ได้เล่น
แล้วก็ไอ้ล่าสุดนี่ ไอ้ตอนที่เฮาอยู่กรุงเทพตอนพลอยจะไอ้อาชิตาบ่ได้เกิดมา อีหลามาไอ้ก่อนสิแบบสุดทุกงานเนาะอีหลามาถึงงานปึ๊บ อีหลาก็สิมาอ่าถ่ายรูปกับ เอฟ ซี อ่าอยู่หน้าเวที เราวันนี้ฝนมันตั้งเข้ามามืดตึ๊บเลย อีหลาสิมือกันเลยครับว่าไปได้ฝนไปก่อนไปก่อนให้เรียนแล้วก่อน มิดซีรี
เพราะนี่มันก็
เออ
เนาะ
ครับ
แล้วเสมอเป็นวิทยาศาสตร์
อ่าแมน
เขาก็เบิ่งจากแอปเบิ่งแอปเบิ่งอย่างเสมอมันแม่น
แมนแมนมันก็เช็คได้อีหลี
แต่ว่า ก็คือว่าแล้ว
เออเอา
ที่ว่าบังเอิญมันก็บังเอิญบ่อย
แมนบังเอิญบ่อย
นี่คือจังม้าสิ
กะ ครับ
เป็นแผงม้าสิเลยเด้
ครับ
ยังไงก็ไม่รอด
เออ
พอมาหอดปุ๊บมันแยกออก <laughs> อ้อม
<laughs> เออ
เออ
ก็เห็นหลายเที่ยเลยมันอ้อม
ถ้าถ้าผู้ใดเบิ่งในแอปก็สิเห็นเลยว่า
ครับ
ฮะ อย่างนี้สิ
เอาจังไงพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาในช่องผมหลาย บอกว่าไอ้มองนั้นมองนี้ตกแล้วคือว่าอำเภอนั้นนี่ตกแล้ว
อืม
แต่ว่าอยู่งานบ่ตก
แน่ครับ
เออก็คอมเมนต์เขามาหลายอีหลีคันบ่เชื่อพี่น้องไปไล่เบิ่งคลิปผม
เพราะ
เออ
ตัวนางเนี่ยนางนาง ก็คือมาแล้วนางอยากเล่น
อืม
เราก็อยากเล่นให้พี่น้องเบิ่งจังซี่ล่ะนางสิซีเรียสสังเกตองอิงก็จะถามว่าคนหลายบ่
ครับผม ครับ
อิหยังจังซี่
อืม
นางจะมีสปิริตตลอด
ครับแมนแมนสปิริตแรงกล้าแฮง
อันนี้ก็คือเรื่องสปิริต
ครับ
ที่เหลือก็เป็นเรื่องบังเอิญล่ะไป
ครับผม
เออแต่บังเอิญดู
อืม เออบังเอิญดู <laughs> โอ้
เออ
สุดยอดหลายเอามื้อนี้
กันบอกอย่างอื่นไปเขาสิว่าจังซั่นจังซี่ก็บังเอิญแหละแต่ว่าบ่อยมาก
ครับ แมนแมนแมน เออบังเอิญบ่อยอ่า ก็นี่แหละพี่น้องครับก็คือหลายๆเหตุการณ์เนาะมันหลายแฮงอีหลี เออจังพี่น้อง เอฟ ซี คนที่เป็น เอฟ ซี หลายอีหลี ก็สิบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยอ่าในช่องผมนี่แบบโอ้ อายะเลยก็บอกว่าเออให้ไปเบิ่งหม้องนั้นหม้องนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลายแฮงอีหลี เออตั้งแต่หลามาตั้งแต่ฮู้จักอีหลามานี่
นี่สิแล้วไปแล้วคุณ
เออ ครับ เนี่ยอ่ะพี่น้องเบิ่งนี่ บ่แน่ใจว่ามันสิเห็นบ่เนี่ยมันหมดมันสว่างออกแล้วอ่ะ อ่าเนี่ย
ตอนแรกมืดทั่วปานหกโมง
ครับ อ่าจังไงตอนตอนกลางเว้นมันก็มีตกมาเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาห้าโมงแลงครับพี่น้อง ห้าโมงแลง หมดแล้วฝนบ่มีแล้ว
จองทำเลครับ
โอ้ไปจองทำเลแล้วบ่เดี๋ยวไอ้พ่อไอ้ตาได้อิหยังมาน้ำแน่หลังรถ เสื้อบ่
เสือ
โอเคพี่น้องผู้ใดอยากได้เสื้ออีหล่ะ
ก็มีไซส์
แมน
S M
อ๋อ S M
แล้วก็ เอ็กซ์ แอล เจ็ดสี
เอ็กซ์ แอล โอ้โอเคครับพี่น้อง
บ่แม่นว่าสิได้ทุกคนเด้เพราะมันเบิดไปเรื่อย
เออบ่แม่นว่าจะได้ทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมตามไป
โอเคครับผม
โอเคครับผมนี่แหละครับพี่น้องผู้ใดอยากได้เสื้อครับ มาติดต่อที่หลังรถพ่อชิตะได้เลยหน้างาน ครับผมอ่ะมื้อนี้ครับพี่น้องมาเบิ่งกัน งานมื้อนี้เขาเล่นอยู่ไหน เนี่ยมื้อนี้ครับผมงานตรงข้ามโรงกลั่น เอส พี อาร์ ซี ตำบลมาบตาพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับผม งานเลิกที่สามครับพี่น้องมามาครับผู้ใดอยู่ไกลมามวนน้ำกันผู้ใดมาบ่ได้ครับสามารถทักไปที่เพจ Facebook สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ บัตรราคา กลุ่มปิดนะครับผมหนึ่งวันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทสามวันสามร้อยสามสิบสามบาทแล้วก็หกวันหกร้อยหกสิบหกบาทเหมาเหมาครับสามารถเบิ่งย้อนหลังได้ตลอดเวลา ครับพี่น้องครับโอเคผู้ใดอยู่ไกลกับมามวนน้ำกัน ไผมาบ่ได้กะ เข้ากลุ่มปิดครับพี่น้องครับ อ้าวอีกจักหน่อยตอนนี้ก็คือ ผมอยู่กับเสี่ยนนท์ ซอบีแล้วก็เสี่ยอามอ่ากำลังแวะกินกาแฟกันอยู่ก่อนหน้านี้ก็ไปกินข้าวกันครับก็คือเพิ่งออกมาจากที่พักกันเนาะ อ่าแล้วก็ ออกจากนี้ก็ได้สิได้ไปหน้างานไปถ่ายวิดีโออัปเดตหน้างานให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผมตอนนี้ปลอดฝนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับบ่ต้องกังวลเลยผู้ใดสิมาเที่ยวงานครับผมมาได้เลยไม่มีฝนแล้วครับผมโอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ